สวัสดีครับสำหรับคนที่ถามกันเข้ามาว่าพี่ไดคัตรูปยังไง เอารูปพื้นหลังออกยังไง เดี๋ยวพี่จะไม่แนะนำเว็บไซต์หนึ่งนะครับ ที่ว่าจะช่วยให้เราตัดพื้นหลังได้แบบง่ายๆ โดยไม่ต้องใช้แอปเลยนะครับมันเหมาะสำหรับคนที่ว่าใช้โปรแกรมหรือว่าใช้แอปในการแต่งรูปไม่เป็นนะฮะซึ่งวิธีนี้ง่ายๆมากๆเลยครับขั้นตอนแรกเลยก็คือเข้ามาในเบราว์เซอร์ครับแล้วก็พิมพ์ว่า remove background นะครับแล้วก็ search ไป แล้วก็ให้เลือกเว็บแรกเลยครับ ที่ว่า remove.bg ครับ แล้วเข้าไปพอเข้ามาหน้าเว็บแล้วก็กด upload image แล้วก็เลือกรูปที่เราต้องการจะตัดพื้นหลังหรือว่าไดคัตออกเลยครับ เดี๋ยวพี่จะยกตัวอย่างรูปนี้เนี่ยครับอาจจะใช้เวลาสักแป๊บนะครับ เดี๋ยวพี่ขอข้ามไปตอนที่มันตัดเสร็จแล้วนะครับ โอเคครับ มันตัดเสร็จแล้วนะครับ รอไม่นานครับ ไม่ประมาณ 2 นาทีครับ หลังจากที่ตัดเสร็จแล้วมันก็จะได้รูปออกมาประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ให้ทำการกดดาวน์โหลดตรงนี้เพื่อเก็บเซฟรูปนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่พอใจก็อาจจะไปแต่งในโปรแกรมอื่นๆได้นะครับ วันนี้ขอบคุณครับ